สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อครับ มื้อนี้มาพบมาพ้อเนาะครับ กับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้ผมสิมาอัปเดตข่าวเนาะครับ เป็นข่าวของทางหมอลำสาวท่านหนึ่งนะครับ เรียกได้ว่า FC เดือดสุดๆนะครับ ถึงขั้นสาป แช่งเลยนะครับ เว้าแล้วกะเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยครับ FC สาป แช่งทันที ไม่คิดว่าหมอลำสาวจะกล้าทำสิ่งนี้ ลั่น เป็นหมอลำหรือมิจฉาชีพ ป๊าด พี่น้อง แม่นมีประเด็นอีหยังน้อบัดทีนี้นะครับ เดี๋ยวผมเว้าสู่ฟังเด้อครับผม กะสืบเนื่องมาจากประเด็นนะครับ ที่ก่อนหน้านี้ทางหมอลำสาวนะครับผม เพิ่นไปเฮ็ดสวยเฮ็ดงามมานั่นแหละครับพี่น้อง แล้วบัดทีนี้ก็เลยมี FC นะครับ ไปคอมเมนต์นะครับ ไปว่าเพิ่นบ่สวยบ้างแหละ บ่งามบ้างแหละ แบบเนี้ยครับพี่น้อง สิวหลายประมาณเนี้ยครับผม ก็เลยบานปลายจนทางหมอลำสาวไปแจ้งความแล้วก็มีการเรียกค่าเสียหายนะครับ จากการเปิดเผยนี่เรียกค่าเสียหายรายละ 200,000 นะครับ ประมาณนี้พี่น้อง ซึ่งล่าสุดนะครับ ทางเพจราศีธนูนะครับ เพิ่นได้มีการออกมาโพสต์แบบนี้นะครับ โพสต์ว่า อีพอพอนะครับ มันไม่ได้ฟ้องตรงต่อศาลนะ มันแจ้งความที่โรงพัก แล้วให้ตำรวจออกหมายเรียกนะครับ พอออกหมายเรียกเสร็จ มันจะให้ทนายมันโทรไปข่มขู่สารพัด ล่าสุดมีคนโดนแล้วที่ สภ. ยโสธรนะครับ มันเรียก 200,000 บาท แต่ตัดจบที่ 100,000 บาทนะครับ เรียกไป 200,000 นะครับ แต่ว่าตกลงกันแล้วนะครับ สรุปแล้วได้เสีย 100,000 บาทนะครับ ใครที่โดนหมายเรียกจากตำรวจ ถ้าไม่เข้าข่ายหมิ่น ไม่ต้องไปจ่ายมันนะครับ ไปสู้กันในชั้นศาลเลยนะครับ ซึ่งมีการเปิดเผยออกมานะครับ ว่าหมอลำสาวนี่แจ้งความไปประมาณ 200 คนเลยเนาะครับพี่น้อง แต่ว่าพี่ๆน้องๆฟังแล้วก็ต้องวิเคราะห์พิจารณาไปนำเนาะครับ นะครับผม แต่ว่าท่านนี้นะครับโดนเรียก 200,000 แล้วก็ตกลงกันนะครับ ยอมจ่ายให้ 100,000 บาทนะครับ ซึ่ง FC หลายๆท่านหลายๆคนก็เลยมองว่าเกินไปหรือเปล่านะครับ เรียกตั้ง 200,000 บาทแล้วฟ้อง แล้วก็ไปแจ้งความตั้งหลายคนนะครับ สรุปแล้วเป็นหมอลำหรือว่าเป็นมิจฉาชีพ เฮ็ดแบบนี้มันรีดไถกันชัดๆ ประมาณนี้เนาะครับพี่น้อง แต่ว่าตามที่ผมบอกนะครับ หมอลำสาวเพิ่นก็มองว่าเพิ่นถืกด่าถืกว่า เพิ่นก็เลยเรียกค่าเสียหายประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมอ่านคอมเมนต์ของ FC บางท่านบางคนสู่ฟังเนาะครับ ท่านแรกบอกว่า อย่างโง่จ่ายนะครับ แค่ข่าวตัวเองเด้งขึ้นมา เขาไม่ชอบตัวเองก็โกรธเขา จะบังคับให้คนอื่นชอบตัวเอง ขี้เหร่ จะให้เขาบอกว่าสวยมันเป็นการโกหกนะครับ FC ท่านแรก ท่านต่อมาบอกว่า แค่บอกว่าหน้าเป็นสิว ก็ต้องฟ้องเลยเหรอ ปัญญาอ่อนนะครับ FC ท่านต่อมาคอมเมนต์บอกว่า รีดไถละแบบนี้ ทำตัวไม่มีค่า เน่าทะลุถุงดำนะครับ ด่าค่อนประเทศยังมึน ไร้สามัญสำนึก แล้วก็ FC ท่านสุดท้ายเพิ่นบอกว่า มาฟ้องข่อยนี่นะนะครับ สิฟ้องกลับอย่างหนัก มึงบ่สวยคือบ่สวยค่ะ สิฟ้องมันหลายกำเลย นำรูปเท็จหลอกลวงผู้บริโภคนะครับ เข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ฟ้องให้คลินิกนำ เหตุทำให้คลินิกเขาเสียหาย ไปทำสวยแต่บ่สวยนะครับ แต่ละดอกนี่อย่างเจ็บเลยครับ FC ท่านนี้นะครับ บอกว่าไปทำสวยแต่บ่สวย ใช้แอปฟิลเตอร์แต่งรูปนะครับ ก็เป็นความคิดเห็นเนาะครับของ FC บางท่านบางคนนะครับ ผมก็เลยเอามาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังนะครับ FC บางท่านถึงกับสาปแช่งเลยเนาะครับว่าเฮ็ดเกินไปหรือเปล่า สรุปเป็นหมอลำหรือว่าเป็นมิจฉาชีพนะครับ เรียก 200,000 ผลสุดท้ายแล้วตกลงกันเหลืออยู่ 100,000 ประมาณนี้เนาะครับ พี่ๆน้องๆ มีความคิดเห็นจังใดกะคอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อครับผม เดี๋ยวเจอกันใน EP ต่อๆไปครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ